สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official นะครับตอนนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของเด็กช่างนะฮะหนัง4 คิงนี่ก็เพิ่งออกไปอย่างเมามันเลยวันนี้นี่ผมนั่งอยู่กับตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่เคกนกอาชีวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห พี่เนี่ยกับตัวแสดงในหนังเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยนะฮะ
<laughs> คล้ายๆครับเขานะ
คล้ายๆนะโอ้โหคล้ายๆนะ
ถึงเขาจะหน้าตาดีกว่าผมนิดนึง
นิดเดียวนะโอ้โห ถามพี่ตรงๆเนี่ย เขาเนี่ยแสดงเนี่ย สุดฤทธิ์สุดเดชนะเปรี้ยวสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะโอ้โหยียวนกวนสุดๆชีวิตจริงพี่เป็นแบบนี้ไหมเนี่ยถามจริง
<laughs> ครับ ไม่มีครับผมคนดี
คนดีนะนี่คือพี่เคกนกอาชีวะนะครับเอาละฮะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็ดีใจและเป็นเกียรติกับรายการผมมากเลยที่ได้พี่เคเนี่ยมานั่งอยู่ในรายการเราถามนิดนึงฮะพี่เคยติดคุกไหมฮะ
ครับ เคยครับเคย
โดนคดีอะไรครับ
ผมโดนพรบปืน5คดีพยายามฆ่าคดีหนึ่งแล้วก็พรบปืนผู้ใหญ่อีกอันหนึ่งทั้งหมดน่าจะประมาณ7คดี
ไม่คุยเรื่องในคุก
ครับ
ถามเฉยๆแต่จะคุยเรื่องข้างนอก
ครับผม
พี่เคเนี่ยปกติเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เป็นจังหวัดนนท์ครับผมเกิดจังหวัดนนท์เลยครับ
เกิดจังหวัดนนท์เลย
ครับผม
อ้าวแล้วจับพลัดจับผลูไปเรียนกนกอาชีวะได้ไงเรียนมัธยมที่ไหนอะไรยังไง
พอดีตอนผมเรียนมัธยมม.3 อะครับก่อนใกล้จบพอดีผมมีปัญหากับทางโรงเรียนเกี่ยวกับวุฒินิดนึงเพราะว่าติดมผลูกเสือ
ครับ
ครับบอกตรงๆเลยครับผมเรียนบางบัวทองติดมผลูกเสือไปกองร้อยพิเศษด้วยแต่ติดมผลูกเสือ
ก็เลยทำให้
<laughs> ก็ต้องรอเพื่อที่จะให้ได้วุฒิในการซ่อมอีกประมาณเทอมตอนเปิดเทอมแล้วของอีกปีหนึ่งอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนั้นก็จะมีใบรับรองโรงเรียนจะออกเป็นใบรับรอง
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรประมาณ60วันเพื่อไปใช้สมัครบางโรงเรียนไปใช้ไม่ได้ใช้สอบกับโรงเรียนรัฐบาลแทบจะไม่ได้ด้วยประมาณนี้ครับ
อ่ะแล้วตอนนั้นนะพอพี่เรียนจบม.3 หรืออะไรเงี้ย มันเป็นยุคที่ทำให้รู้สึกอยากจะไปเรียนโรงเรียนช่าง
ไม่ครับ
มากน้อยแค่ไหน
ไม่จริงครับ
ไม่จริงนะ เอ้าแล้วทำไมพี่ไปถึงไปเรียนโรงเรียนช่างอะไม่ต่อแบบสายสามัญ4 5 6
<laughs> ขึ้นไม่ได้ครับติดมผ
ติดมผเรื่องคนนั้นคือติดมผก็เลยไปช่าง
ครับไปโรงเรียนตามถ้าเป็นเราอยากเรียนใครๆเด็กๆนะครับอยากเรียนรัฐบาลอยากเรียน
อืม
อะไรที่มันสอบได้ แต่พอดีผมติดมผแล้วก็เพื่อนก็ชวนแล้วตอนนั้นใจจริงๆถ้าจะเรียนเป็นเอกชนตอนนั้นอยากเรียนช่างกลอุตสาหกรรมไอหมู่บ้านครูอะครับช่างอุดบ้านครู
อ๋อช่างอุดอืม
ครับใจตอนนั้นนะครับใจตอนนั้นแต่พอดีสยามก็ดีครับโรงเรียนสยามสยามตอนนั้นค่าเทอมแรงอยู่ครับ
ครับ อืม แพง
เป็นหมื่นเหมือนกัน
อ่า
ครับผม
ก็เลยทำให้พี่เนี่ยมาเข้ากนก
ใช่ครับ
คือสาเหตุที่เข้ากนกเนี่ยมันมีสาเหตุสักนิดไหม
มีครับผมพอดี อาจจะเคยฟังไปแล้วสำหรับคนที่เคยดูอาชีวะทีวีนะครับก็อาจจะมีผมขอเล่าทบทวน
แต่คนละช่องนะพี่นี่ช่องหลังพระนครนี่
<laughs> ช่วย
ช่องอาชีวะก็ปล่อยพี่หลังเข้าไปอะไรพี่เอ้พี่
หลังหลังหลังเหมือนกันครับช่วยกันช่วยกันนิดนึง
หลังเหมือนชื่อเหมือนกัน แต่ที่พี่บอกว่าอะไรนะพี่หลังอาชีวะนี่คือเขาไม่อะไรนะกล้องเกิ้งอะไรนะพี่พูด
<laughs> กะเลกะลาดครับอาชีวะทีวี
คือควรจะแบบอะไรยังไงเพราะ
ปรับปรุงครับผม
โอ้โหพี่หลังเอ้ยพี่หลัง
เพื่อการรับชมที่ดีขึ้นพี่หลังต้องทำนะครับผม <laughs> ฝากไว้เลยครับผม
อ่า อ่ะ
ผมจะบอกว่าก่อนจะทำอะไรฝาก พี่ต้องดูแลโต้งเลยนะครับพี่ขาดโต้งไปพี่ขาดใจนะครับวชิวะทีวีเนี่ย
<laughs> แล้วเรื่องที่พี่บอกว่าพี่เคยเล่ามาแล้วก่อนเข้ากนกเป็นยังไงฮะ
ครับ ครับพอดีก็ด้วยวัยนั้นนะครับมันเป็นวัยเด็กมันเป็นวัยเด็กแล้วก็
ครับ อืม
ผมเนี่ยก็เคยจะไปเรียนอินพอดีมีรุ่นพี่คนหนึ่งในหมู่บ้านแกเรียนอินเป็นเด็กอินเก่าชื่อพี่ติ่งในอินเขาเรียกว่าน้าไหว
ครับ ครับ อืม
เขาก็บอกว่าถ้าเราติดปัญหาแบบนี้ลองไปคุยกับป๋าดูไหมไปลองไปสมัครผมก็ไปอย่างที่รู้ๆกันผมก็ไปสมัครอินอยู่
อืม
พักหนึ่งเหมือนกันเป็นอาทิตย์
ครับ
เข้าไปอะไรประมาณนี้ครับแล้วพอดีช่วงระหว่างที่รอเพราะว่ามันจะมีช่วงเปิดเทอมอินเนี่ยเขาจะเปิดเทอมก่อนเขาเปิดเหมือนโรงเรียนรัฐบาลทั่วไปเขาจะเปิด16พฤษภาคมมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
แล้วก็จะเข้าไปในแต่กนกเนี่ยพวกโรงเรียนเอกชนจะเปิดประมาณมิถุนาแล้ววันที่1 2 3แล้วก็พอดีเพื่อนผมตอนนั้นอ่ะมาเรียนเซนต์จอห์นไปเรียนเซนต์จอห์นจบม.3
อืม
ก็ไปเรียนเซนต์จอห์นแล้วช่วงนั้นเซนต์จอห์นกับไทยวิเนาะผมพูดได้เนาะขอโทษทางไทยวิด้วยครับขอโทษทางเซนต์จอห์นไทยวิด้วยที่ผมเอ่ยชื่อไป
อันอดีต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  ครับ
พอดีเพื่อนเนี่ยไปเรียนที่นั่นแล้วเขามีปัญหากันแล้วแบบช่วงนั้นมันปีนั้นมันมีปัญหากันหนักๆเพื่อนก็บอกว่าไม่เรียนเซนต์จอห์นละอยากจะไปเรียนที่อื่น
อืม
เพื่อนก็เลยตอนแรกว่าจะชวนผมไปบู
อืม
แต่ผมตอนนั้นผมขอโทษอีกเหมือนกัน
อืม
ผมไม่รู้ว่าบูอยู่ที่ไหน <laughs> มันไกลจัด
อ๋อ มันไกลจัดกันบอกโอ้โห
ครับผมเขาก็เลยบอกว่างั้นลองไปกนกไหมผมก็บอกว่าผมมีสมัครไว้ที่อินเหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ไปที่อินเขาก็เรียกดีเรียกตัวแล้วเขาก็ให้โอกาสดีแต่เขาบอกว่าต้องแก้ให้หมดอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม
ก็เลยไปเป็นเพื่อนเพื่อนเอาแบบจุดเริ่มต้นของการไปกนกนี่คือไปเป็นเพื่อนเพื่อนก่อน
ครับ อ่าไม่ได้ตั้งใจไปเรียนเองแต่ไปเป็นเพื่อนเพื่อน
ใช่ครับไปเป็นเพื่อนเพื่อนแล้วพอไปที่กนกปุ๊บเขาก็ชวนอาจารย์ ผมบอกชื่ออาจารย์เลยแล้วกันนะครับอาจารย์มนตรีตอนนั้นแกเป็นหัวหน้าแผนกของช่างกลโรงงาน
ครับ อืม
แกก็เป็นคนรับสมัครวันนั้นแกก็เลยถามว่าแล้วเราเรียนที่ไหนอะไรประมาณนี้หมายถึงตัวผมหลังจากเพื่อนผมสมัครเสร็จแล้วผมก็เลยอ๋อยังรอที่เรียนอยู่เหมือนกันครับเขาเลยให้เขียนเขาเลยให้ใบเบอร์ชัวร์ให้อะไรไว้กลับมาเขาบอกว่าถ้าอยากได้ตอนนั้นกนกไม่ต้องวางอะไรเลย
ครับ อืม อืม ครับ อืม
แทบจะไม่ต้องวางเงินไม่ต้องวางอะไรเลย
อ่า
แล้วก็กลับมาพร้อมใบเบอร์ชัวร์แค่ลงชื่อไว้เฉยๆเขาบอกก็แค่ลงชื่อเป็นชื่อเพื่อนก็ไม่คิดว่ามีอะไร
ครับ
พอกลับมาแล้วก็ประมาณสักไม่ถึงครึ่งเดือนมั้งครับพร้อมอินก็เรียกกำลังจะไปอินเหมือนกันแล้วพอดีที่กนกเนี่ย เขามีใบกลับมาเมื่อก่อนบ้านผมมีโทรศัพท์บ้านขอโทษทีครับเดี๋ยวบอกก่อนโทรศัพท์มีโทรศัพท์บ้านเขาโทรมาเหมือนให้ไปมอบตัวอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า อ่าอ่า ครับ ก็คือได้เรียนเลย
ใช่เขาบอกว่าอย่างนั้นผมยังบอกว่าไม่ต้องใช้ใบเหมือนเรายื่นเอกสารแค่เป็นตัวสำเนาของไอ้ใบที่ว่า
ครับ
60 วันไอ้ที่ว่าเป็นใบรับหนังสือรับรองม.3
อืม
เฉยๆอะไรประมาณนี้ครับ
เขาก็รับเลย
ใช่ครับกนกไม่เอาอะไรเลยครับเหมือนกัน
ครับเอาแต่ตัวบุคคลเนี่ย <laughs> เข้าไปเรียนเลย
<laughs> ขอให้มีคนเรียนเลยประมาณนี้ครับ
อ่า ก้าวแรกที่เข้าไปเจอกนกเนี่ยโอ้โหเพื่อนเพื่อนนักเรียนแต่ละคนเนี่ยเฮี้ยวแค่ไหนอ่ะมีแต่คนพูดว่ากนกเนี่ยคือเข้าไปเนี่ยโอ้โห
เออ <laughs>
บางคนก็ไปโอ้โหอย่างนี้เลยนะ
ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับถ้าเปรียบเทียบกันกับที่ผมเคยไปนั่งในอินนะครับอินก็จะดูมีผู้ใหญ่เยอะผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนพอดี
อืม
ในอินเนี่ยผมก็สัมผัสนิดเดียวไม่เยอะมากสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แต่ถ้าในกนกเนี่ยตอนรุ่นผมเรียนนะรุ่นผมเรียนกนกรุ่น29นะครับช่างกลโรงงาน
ครับ อืม ครับ
ตอนผมเรียนเนี่ยรอบผมเนี่ยเป็นรอบเช้า
อืม
ผมเรียนรอบเช้าก่อนเพราะว่าผมเป็นเหมือนเป็นเด็กยังเป็นเด็กตรงปีอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เด็กค้างปี
ครับ
ห้องผมเนี่ยตอนที่เข้าไปมันจะมีชั้นที่ปีที่ผมไปเรียนมีช่างยนต์ช่างกล
อืม
ช่างไฟอิเล็กแต่ไฟกับอิเล็กเขามาเรียนรวมกันเนื่องจากคนน้อย
อ่า
มีรอบเช้าอยู่ไม่น่าจะเกิน50คน
ไม่เกิน50คนแต่ละคนเป็นแบบไหนเนี่ย
ครับมีประมาณนั้นแต่ละคนก็โอเคยังไม่เป็นไรเพราะยังเป็นเด็กๆมาเด็กค้างปีไม่ค่อยมีแล้วก็จำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปีนั้นที่ผมเข้ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงของเรียนกนกพอดีอาจารย์วิจารณ์ไม่ได้เป็นอาจารย์ใหญ่แล้วเปลี่ยนเป็นอาจารย์
อืม อ๋อ ครับ
ท่านอื่นของพาณิชยการสุโขทัยเข้ามาบริหาร
ครับ ครับ
จัดการในโรงเรียนกนกก็เลยไม่มีรุ่นพี่คือไม่มีปี2ปี 3จะเป็นปี1ปีเดียวตอนเรียนรอบเช้าผมขอบอกเลยครับที่กนกสุดยอด
อืม สุดยอดเนี่ยคือแต่ละคนไม่มีรุ่นพี่
เพราะไม่มีรุ่นพี่ <laughs> ทำอะไรก็ได้
โอ้แล้วแต่ละคนเนี่ยคือใส่แต่งตัวแบบไหนครับผมยาว
ไม่ครับถ้าเป็นที่กนกตอนแรกที่เข้าไปเขาก็จะให้ใส่กางเกงผ้าปอย
อ่า
สีน้ำเงิน คำว่าปอยของกนกก็คือขอให้เป็นสีน้ำเงินจะเป็นดีแต่ต้องเป็นน้ำเงินเข้มอะไรก็ได้แล้วพอดีมีเด็กแก๊งพระประแดงแล้วกันนะครับเขารู้ว่ามีรุ่นพี่อยู่อะไรประมาณนี้ครับเขาก็เลยมีการนำประท้วงกันก็เรียนรอบเช้าอยู่ได้ประมาณไม่น่าจะเกิน2เดือนเขาก็ยุบลงค่ำหมด
อืม ครับ ไล่ออกอ๋อ
ยุบลงค่ำหมด
ยุบมาลงค่ำนึกว่าไล่ออกยุบลงค่ำ
แต่บ <laughs> างคนที่เขาเรียนรอบเช้าเนี่ยบางคนอันนี้ผมพูดจริงๆเลยนะครับและ
อ่า ครับ
ฝากบอกแบบเขาเรียกว่าไงดี การเรียนรอบเช้ามันเหมือนเด็กนักเรียน
อ่า
พอบางคนที่เขาเรียนรอบเช้าอยู่แล้วพอเขาได้โดนรอบค่ำเนี่ยความรู้สึกเขาจะเปลี่ยนไปเขาจะบอกว่ามันเหมือนเป็นศึกษาผู้ใหญ่เป็นอะไรประมาณนี้บางคนเขาก็ไม่เรียนเขาออกเลย
อืม อ่า อ่าคือบรรยากาศคือความรู้สึกในการเรียนรอบเช้ากับรอบค่ำนี่ต่างกันรอบค่ำนี่เริ่มเป็นแนวแบบสายบู๊แล้ว
ใช่ รอบค่ำก็จะเป็น
เด็กเกเรียน
ความรู้สึกเขาจะเป็นแบบว่าผู้ใหญ่ด้วยผู้ใหญ่เด็ก
อ่า
ค้างปีเด็กที่มันโตๆหน่อยเด็กดื้อ
เด็ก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 ดื้ออะก็เจอตรงๆกับเด็กดื้อก็เริ่มเป็นแนวแบบนี้ละเอ้า
<laughs> ประมาณนั้น ไม่อยากจะบอกอย่างนั้นนะ
แล้วพอพี่กบอกไปเลย <laughs> แล้วพอพี่เคเข้ามาเรียนรอบค่ำปุ๊บเนี่ยเอาล่ะ
ครับ
การมีโจทย์การเจอกับโรงเรียนฝั่งตรงข้ามครั้งแรกเนี่ยบทบู๊เป็นไงเนี่ย
ครับก็ถ้าตอนเรียนรอบเช้าก็จะมีกลุ่มผมเหมือนกันกลุ่มที่ลงมาจากรอบเช้าอย่างตอนเรียนในรอบเช้าก็จะมีหลายๆคนก็จะเป็นแบบแต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกลุ่มที่ลงมาจากรอบเช้าลงมารอบค่ำอะไรเงี้ยครับลงมารอบค่ำก็มาเจอ
ครับ อืม อืม
ผมบอกว่าผมกับทางรามแล้วกันผมตั้งแต่รอบเช้าผมมีเพื่อนอยู่ทางสุขาภิบาลทางมินเยอะทางลาดพร้าวผมก็ติดกับทางรามอยู่แล้วแล้วก็พอลงมารอบค่ำก็เจอตุ้มเม้ง
อ่า ครับ อืม
ตุ้มเม้งเป็นคนสอนผมแทบทุกอย่าง
ครับ
ในการที่เข้ามาอยู่กับคณะรามอยู่กับตุ้มเม้งก็จะมีเพื่อนสนิทกันอย่างนบอึ่งอ้น พวกใครกับมิ้น
ครับ
นี่ก็สำคัญมิ้นเป็นเพื่อนที่ผมลงรอบค่ำมาแล้วสูญเสียด้วยมิ้นนี่ถึงกับขั้นเสียชีวิตในการที่มีเรื่องกันอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
แล้วอีกห้องนึงเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางแบบพวกพระประแดงก็จะเป็นเดะนี่ก็จะโดนยิงเสียชีวิตเหมือนกันที่ท่าน้ำพระประแดงน่า
ครับ อ่า ครับ
จะตีกับทางปูนาพลอะไรประมาณนี้ครับ
ครับอ่ะแล้วพอเส้นทางที่พี่เข้าไปเนี่ยคือบทบู๊ที่พี่เจอครั้งแรกเลยอะที่แบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ตีกันใช่ไหม
อ่าครั้งแรกที่พี่เจออะ
ก็คือนั่งรถ
มันเหตุ
อยู่ธรรมดาครับก็คือการนั่งรถของกนกมันแรกแรกแรกๆคนจะเยอะมันเป็นทุกโรงเรียนนะครับผมคิดว่านะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
กนกบูอินชื่นหรืออะไรพวกนี้ครับ
ครับ
แรกๆของการเรียนก็จะเป็นคนก็จะดูเยอะหน่อยแต่พอเรียนไปมันจะลดลงไปเองไม่ว่าจะด้วยเรื่อง
อืม
การมีเรื่องคดีเรื่องเล่นผมพูดเรื่องเล่นยาได้ใช่ไหมบางทีมีการเล่นยามีนู่นนี่นั่นคนก็จะหายไปเองอะไรประมาณนี้ครับคนก็จะน้อยลง
เรื่องยาก็เหมือนกัน หายไปเอง บทแผลแรกบทบู๊ของพี่อ่ะที่พี่จัดการเนี่ยมีไหม
จัดการ
หรือไปมีเรื่องกับเขาเนี่ย
ไปมีเรื่องกับเขา หน้าตาผมจะทำได้ครับ
ในหนังนี่ไม่ธรรมดาใช่ไหม
ไม่มีครับเขาแบบ
อยากจะรู้มีไหมฮะ
พอดีสายที่กลับนะครับสาย22เป็นสายยาวผมก็จะแบ่งเป็นน้ำบานกับคณะรามน้ำบานเขาจะลงป้ายประคับตรงวัดธาตุทอง
อืม โอแกงน้ำบานนี่คือแกงน้ำบานนะฮะ
ใช่ครับน้ำบานเขาก็จะไปทางปากน้ำไปทาง
ครับ เส้นนู้น
เลี้ยวกัน แยกกันตรงแยก71ถ้าเป็นปัจจุบันนี่คือแยก71เขาจะเลี้ยวไปส่วนผมนี่จะวิ่งยาวเลย
อ่า
วิ่งยาวไปยันบางกะปิไปลำสาลีอะไรประมาณนี้ผ่านหน้าราม
เอาละฮะผมขอเหตุการณ์สะเทือนใจหน่อยที่บอกว่าเพื่อนเนี่ยมีถึง2คนที่เสียชีวิตเมื่อกี้พูดเอาคนแรกคนที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ไหมฮะเหตุมันเกิดยังไง
ครับผม ผมไม่ได้อยู่ครับวันนั้นเพราะนั้นพอดีมันเป็นเรื่องเหตุการณ์ต่อเนื่องแล้วกันครับ
อ่า
เพื่อนก็พอดีวันนั้นตอนนั้นก็หนกไปรอบค่ำแล้ว
จะได้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนหลายๆคนฟัง
ใช่ใช่ครับ บางทีเขาไม่ได้เป็นคนทำด้วยซ้ำเขายังไม่รู้เลยว่าไปมีเรื่องอะไรกันมาเพราะเมื่อก่อนมันจะเป็น
อืม
มาตีกันมียิงกันโดยที่ขับผ่านอาจจะไม่ได้คิดว่าจะให้ยิงกันถึงตายแต่บางทีด้วยการแบบ
เออ
ไม่มีคนที่ทำบางทีไม่รู้หรอกครับว่าลูกที่มันออกไปแล้วหรือเขายิงออกไปแล้วมันจะต้องโดนใครแล้วเขาเสียชีวิตไหมอะไรประมาณครับ
เออ
ผมอะวันนั้นเป็นผมกลับก่อนผมถามแล้วเพื่อนผมไปไหนพอดีวันนั้นเพื่อนผมไปกับเพื่อนอีกคนนึง
ครับ
ไปเที่ยวห้างอะไรประมาณเนี้ยผมก็คิดว่าไม่มีใครอยู่ในแก๊งที่อยู่ที่โรงเรียนแล้วผมก็เลยนั่ง22กลับก่อน
อ่า
เพื่อนชื่อมิ้นบอกได้เลยครับรำลึกถึงเสมอ
ครับ
แล้วก็เขากำลังยืนเหมือนยืนหน้าตู้โทรศัพท์กำลังจะคุยโทรศัพท์อะไรสักอย่างหนึ่งมีโรงเรียนหนึ่งผ่านมาแล้วกันแล้วก็ยิงสาดเข้าไปในตู้โทรศัพท์
อืม ครับ คือเขามองปุ๊บเนี่ยเขารู้เลยว่าเป็นเด็กช่างเป็นอินอย่างนี้เลยไหม
คือถ้าตรงข้างหน้าตอนนี้ครับถ้าข้างหน้าเดินออกมาก็จะรู้ว่าเด็กกนกอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
เออพูดผิดเมื่อกี้เป็นอินคือมองปุ๊บเขาจะรู้เลยเป็นเด็กกนก
ประมาณนั้น <laughs> ใช่ครับ
เขาก็
ใช่เขาก็ต้องใส่หมดแล้วเพราะบางคนก็ต้องมีใส่ช็อปยืนกันแถวนั้นอยู่แล้วมันเหมือนหน้าโรงเรียนเราอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า ครับ อ่า
เขาก็สาดเข้ามาเลยโดยการสาดแล้วก็ไปเลยแล้วมาปุ๊บเพื่อนก็จะเห็นกันแล้วมาก็เหมือนแบบไปอุ้มว่าโดนยิงอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็ช่วยไม่ทันก็คือเสียชีวิตเดี๋ยวนั้นเลย
ใช่ ก็ไม่ได้เสียตรงนั้นครับเห็นเพื่อนบอกว่าเอาขึ้นรถตุกๆไปน่าจะเป็นเพชร
อืม
ป๋อมน่าจะมีหลายคนที่ช่วยกันครับพวกข่าวพวกอะไรพวกนี้ครับเพราะตอนนั้นคณะรามน่าจะกลับไปหมดแล้วมิ้นจริงๆเป็นคนของคณะรามครับ
ครับ อ่า ครับ
แต่วันนั้นเหมือนไปเที่ยวไปอะไรกัน
ก็เลยโดนจุดสำคัญไปเลยเสียชีวิตโดยที่แบบไม่
ใช่ลูกสองสองด้วยไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเสียก็เสีย
<laughs> ใช่ครับ
และอีกคนหนึ่งที่บอกถูกยิงที่ท่าน้ำ
อีกคนนึงเป็นเดะเดะนี่มาจากรอบเช้าพร้อมผมเลยเดะเป็นคนนิสัยดี
ครับ อืม
ผม พูด ตรงนี้เลยว่าบางทีด้วยการมีเรื่องกันก่อนเนี่ยทั้งสองเรื่องเลยครับ
อืม
ตอนเช้าไปมีเรื่องเย็นกลับมาแต่ว่าตอนเช้าที่ไปมีเรื่องอาจจะทำพร้อมพวกหรือคนพวกอื่นทำแต่กลับมาเมื่อก่อนมันเป็นการผมไม่ได้ว่าเรื่องที่คุณจะมาฝากกันในการทำร้าย
อืม อ่า ครับ
สมมติผมมีเรื่องกับพี่หลังแล้วกัน
ครับ
สมัยก่อนเราไม่รู้ว่าใครชื่ออะไร
ครับ
แต่รู้ว่าเนี่ยกนกนะ
อ่า อ่า
นี่บูแล้วกันถ้าตีกันชุดเนี้ยตีกันเป็นไงไม่รู้กลับไปบอกเพื่อนกลับมาปุ๊บเขาไม่สนหรอกว่าจะต้องมาเจอคนนี้
อ่า อ่า
ใครก็ได้ที่เป็นกนกนะใครก็ได้ที่เป็นบูนะเขาก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ คือเป็นแผนสถาบันเลยไม่ใช่แผนตัวบุคคล
ใช่ ใช่ครับ
คือสมมติว่าคนโดนใครเล่นไม่รู้หรอกถ้าบูเล่นคือต้องเล่นบูคนคุณเป็นสายชดช็อปบูคุณต้องโดน
ครับผม ประมาณนั้น
นี่คือแผนสถาบัน
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ที่ปัจจุบันยังเป็นอยู่แบบนี้
ใช่ประมาณนั้นครับ
มันเกี่ยวไหมว่ารุ่นพี่ส่งต่อรุ่นน้องว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้มันโจทย์เราต้องบู๊มันต้องเป็นแบบมันมีส่วนไหมเผื่อจะแบบเวลาเขาจะปรับปรุงโรงเรียนในยุคใหม่เนี่ยเขาจะไปแก้ไขตรงนี้ไม่ต้องปิดโรงเรียน
ครับผม
เออ
ฟังผมดีๆนะครับผมบอกว่าผมเรียนรอบเช้ารุ่นพี่ไม่มี
อืม ครับ
แต่ผมใส่สับกนกรอบค่ำไปมีเรื่องมา แล้วเขามาเจอผมตอนเช้าพวกเขาเรียน5 โมงเย็นเลิก3 ทุ่มแต่เขามาเจอผมตอนเที่ยงแล้วกันบ่ายหนึ่งเขาตีผมไหมผมถามหน่อย
อืม
ต้องมีรุ่นพี่ส่งต่อผมไหม
อืม อืม
แต่พอคุณ ผมว่าชื่อสถาบันมันติดปากกันมานานแล้ว
อ่า
ใช่ไหมครับเวลาเขาเอาคืนใครไม่ได้หรือเขาหาตัวคนที่ทำเขาไม่ได้เขาก็ต้องมาทำกับ
อืม สถาบันคนที่เรียน
ประมาณนั้น
อ่ะผมถามนิดนึง ก่อนเราจะเข้าไปเรียนเนี่ยเรารู้ไหมว่ากนกบูสมัยก่อนนะอินอะไรเงี้ยคือเป็นโรงเรียนที่แบบ มีชื่อชั้นแบบโอ้โห
คนที่ตั้งใจมาเรียนนะครับจะรู้แต่บางทีคนที่ไม่ตั้งใจเขาไม่รู้อย่างผมบอกตรงๆบางทีผมไม่รู้บ้านผมไกลไงบ้านผมอยู่บางบัวทองผมอยู่บางบัวทองแต่เรียนตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับผมจบบางบัวทองด้วย
อ่า อ่ามีเหมือนกันเออเออ เออ อืม
เรียนที่บางบัวทองจบเรียนม.3 ที่บางบัวทองแล้วก็บ้านอยู่บางบัวทองอยู่แล้วเพราะนั้นการออกมาแล้วจะรู้จักไหมผมไม่รู้จักผมรู้จักโรงเรียนที่ไม่ค่อยดีหน่อยผมขอพูดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ไม่ว่านะคือผมรู้จักประชาชื่นผมว่าประชาชื่นเป็นโรงเรียนที่
อ่า
แบบเกเรอะไรประมาณนี้
สุดๆเลย
เกเรเอางี้ดีกว่าครับ
<laughs> ศูนย์รวมคนที่ออกจากทุกโรงเรียนมาอยู่ที่นี่
ใช่ครับก็จะเกเรนะตอนที่ผมเป็นเด็กตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่ากนกเป็นยังไง
อ่า อันนี้ไม่ได้ว่านะหมายถึงว่าในมุมมองของเราตอนที่เราเป็นเด็กเพราะว่าเพื่อนผมก็เรียนประชาชื่น
บูเป็นยังไงด้วยซ้ำ <laughs> ใช่ครับ ที่พูดทั้งหมดคือผมจะบอกว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวของพวกเราแล้วกันมันไม่ได้เกี่ยวกับส่วนตัวของคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า อ่า ครับ อ้าวถามนิดนึงถ้าพี่พูดอย่างนี้กนกเคยปะทะกับประชาชื่นไหม
เดี๋ยวตาม ก็มีบ้างครับประปรายถ้ามันต้องเจอกันจริงๆจังๆแต่ถ้าโดยทั่วไปถ้าเป็นการรู้จักกันก็ไม่ได้มีอะไรกันเป็นการส่วนตัว
อ่า เป็นการส่วนตัวผมถามหน่อยคำว่าสี่คิงนะฮะหรือว่าโรงเรียนอื่นเราไม่อยากมาแตะมากเอาแค่นี้เพราะ
ครับผม
มันยังอยู่ในเราสามารถคุยกันได้
ครับผม
คือโรงเรียนเนี้ยหมายความว่ามันจะมีโจทย์คู่อริเป็นระหว่างโรงเรียนไหมหรือว่าสี่โรงเรียนเจอกันเล่นกันเลย อย่างเช่นแบบกนกอาจจะต้องบูเท่านั้น หรือว่ากนกเจอชื่นก็เล่นเจออินฉันก็เล่นผมไม่เข้าใจอ่ะ
ก็คำว่าเจอเราเล่นไหมต้องดูด้วยว่า ถ้าคุณไปคุณพร้อมคุณใส่ช็อปหรือว่าคุณใส่ชุดนอกเพื่อนบางคนใส่ช็อป
อืม อืม
แล้วถ้าเจอกันถามว่าต้องเล่นกันไหมก็ต้องดูว่าวันนั้นเขาเอาด้วยไหมถ้าอยู่ดีไปปุ๊บเรามันมีการตะโกนมีการเวลาผมว่าเป็นทั้งสี่เลยนะเวลาขึ้นรถเมล์แล้วร้องเพลง
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาคุณผ่านสวนกันคุณรู้กันอยู่แล้วคุณไม่ต้องเห็นช็อปด้วยซ้ำบางทีเสียงมันมาก่อน
เออ อ่ามองตาเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันเออมันไม่ได้มันจะหมายจะเล่นกันอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้น <laughs> จะเอาไหมล่ะ
อะไรอย่างนี้
<laughs> ถ้าจะเอาเขาก็ใส่กันแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็น แล้วแต่ใครเป็นโอกาสของใคร
อืม
ใครมีโอกาสมากกว่ากันวันนั้นเป็นโอกาสของแต่ละคนไป
อ่า อ่าถ้าในยุค 90 เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเด็กช่างเนี่ยขนานนามเลยว่าครองเมืองเพราะว่าในยุค 90 เนี่ยมันกระฉ่อนมากไม่ว่าจะตีกันโรงเรียนเด็กช่างไม่ใช่มีแค่4โรงเรียนอีกมากมายเลย มันเป็นวัฒนธรรมในยุคสมัยนั้นใช่ไหม
ถามว่าวัฒนธรรมในการตีกันไหมผมว่าต่อให้ไม่มีโรงเรียนนะครับ
ที่จะต้องตีกัน อืม
พี่หลังก็ได้ผมถามหน่อยเป็นเด็กบ้านก็ได้ครับ
ครับ อืม
ผู้ชายมีไม่กี่อย่างครับในการที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกเด่นรู้สึกอันนี้ขึ้นมาคือหนึ่งเลย
อ่า
ผู้หญิง ยา
อ่า
ใช่ครับความโดดเด่นต่อให้ไม่ต้องมีโรงเรียนพวกคุณต้องการโดดเด่นขึ้นมาพวกนี้การครองพื้นที่ในการเข้าอาจจะเป็นเมื่อก่อนลานสเก็ตหรืออะไรก็แล้วแต่การเข้าไป
เออ อ่าเออ
ถ้าคุณไม่มีพวกคุณอย่าบอกว่าคุณเดินไปเดี่ยวๆโคตรโหดขนาดไหนโดนได้นะครับ
อ่า
เคยเห็นมดยกไอ้นี่ไหมครับไอ้
เออเออ
ก้อนเค้กอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาคุณต้องมีพวกถ้าคุณไม่มีพวกคุณจะอยู่ยังไงเพราะฉะนั้นแต่เรื่องพวกนี้แย่งกันเพราะอะไรครับเพราะเบ่งใส่หน้าผู้หญิง
อืม อืม
เรื่องผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนไปในกลุ่มอยู่รวมกันไม่กินเหล้าไม่ติดยา
อืม
ผมไม่อยากไปว่าเรื่องผู้หญิงอาจจะมีจีบทำอะไรได้บ้างไปดูที่มันถูกต้องถ้าไม่มีการหลุดออกจากกลุ่มในการพวกที่ไปโรงเรียนโอกาสจะโดนตียากนะครับเพราะคุณอยู่เป็นกลุ่มใหญ่
อืม ครับ อ่า อ่า
เรื่องตีกันก็ไปอะไรประมาณนี้ครับ
คือจะไม่ใช่ว่าเฉพาะเด็กช่างคือมันก็มีเด็กทุกที่ที่เกเรในพื้นที่แตกต่างกันไปเด็กบ้านเด็กที่ไม่เรียนเด็กติดยงติดยาเขาก็ต้องการตัวตนของเขาในรูปแบบที่มันเป็นสีเทาดำเพื่อมันเห็นชัด
ถูกต้องครับ ครับ มันไม่ใช่ยุค 80 ตอน 90 ตรงที่ว่าคุณจะงัดหัวเข็มขัดหมัดต่อยกันมันจบไปแล้วก็ต้องมีการพกมีดขึ้นมา
อ่า อ่า
ใช่ไหมครับมีการพกมีดแต่ในยุค 90 ยังเป็นคลาสสิกตรงที่ว่า มีดตีกันด้วยมีด
อืม
ไล่ฟันกันก็พอไหมถ้ามีการสวนก็บวกกันด้วยมีด
อืม อืม
แค่นั้นหรือถ้าเกิดจะเป็นปืนก็อาจจะเป็นปืนแบบยิงเริ่มหรือยิงปิดแค่อันเดียวยังเป็นแค่พวกลูกซองอีโบปืนปากกาธรรมดาทั่วไปไม่ใช่แบบนี้
อ่า อ่าสมัยก่อนมัน ไม่ใช่แบบยุคแบบนี้โอ้โห
ครับความคลาสสิกของ 90 กับ 2000 ก็ต่างกันแหละมันจะเป็นการตีที่แบบความคลาสสิกมันต่างกันคนละแบบ
ต่างกัน อ่ะ ตาละมาเข้าเรื่องหนังเลย
ครับผม
หนังที่ฉายเนี่ยกำลังฉายเมามันเนี่ยสี่คิงภาคสองเนี่ย
ครับ
มันใกล้เคียงสถานการณ์จริงไหม
ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงไหมอยู่ที่ก็ต้องขอบคุณพุทธพยายามจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน smooth มันให้เหมือนนะตอนนั้นด้วยการแก้ไขอะไรของเขาทั้งหมดตั้งแต่ภาคแรกนำมาแก้ไขในภาค2เพื่อทำให้มันเข้ากับจังหวะและยุคสมัยของมันอะไรประมาณนี้ครับผมเข้าใจพุทธนะว่าหนังเนี้ยพุทธทำแบบว่ามันเป็นที่สุดของพุทธแล้วว่าแบบพุทธจะทำไว้มันเป็นที่สุดนู่นนี่นั่นแต่ผมอยากจะบอกพุทธว่า
อืม ครับ
มันเป็น อะไรมันเป็นทุกอย่างของพุทธก็จริงหนังนะแต่มันยังไม่ได้ที่สุดของชีวิตพุทธพุทธต้องก้าวผ่านอะไรอีกเยอะอายุเพิ่งเท่านี้คุณอาจจะต้องทำอย่างอื่นหนังที่มันยิ่งยิ่งขึ้นไปดีขึ้นไปแต่รู้ว่าอันนี้มันเป็นทั้งหมดที่จิตใจเขาด้วยการหลอมรวมด้วยการแบบทำด้วยความทุ่มเททั้งหมดของชีวิตเขาอะครับเขาก็อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดเพราะฉะนั้นบางทีต้องฝากทุกท่านเลย
อืม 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 ครับ อืม
คุณดูก่อน ถ้าคุณยังไม่ดูใจเย็นๆครับวิจารณ์ได้ทุกคนวิจารณ์อะไรได้หมดแต่อย่างน้อยไปดูก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน
อ่า
ว่ามันดีไม่ดีใช่ไหมครับ
อ่ะ สุดยอดเลยคุณดูก่อนแล้วมาว่ากัน
ครับ
มันจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ว่าเฮ้ยทำหนังแบบนี้มาเดี๋ยวเด็กเลียนแบบหนังตีกันเดี๋ยวเด็กเลียนแบบพี่เคมีความคิดเห็นแบบไหน
ถามว่าเรื่องเลียนแบบไหมหรืออะไรไหมผมจะพูดยังไงดีคำว่าเลียนแบบเดี๋ยวนะ ถามว่าเลียนแบบเรื่องตีกันไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้บางคนบางกลุ่มคิดแบบนั้นว่าเฮ้ยทำหนังรุนแรงแบบนี้เดี๋ยวเด็กมันก็ทำตามดอกนู่นนี่นั่นมันก็จะมีคนพวกนี้ แต่ผมมีมุมคิดอยู่แต่ผมอยากถามพี่เค
ครับ ว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ในความรู้สึกของพี่ถ้าจะเจอคนวิจารณ์
ถามว่าจะเลียนแบบไหนในการร้องเรียกแหกกระเชิญหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มีในมุมหนังก็มีครับ หนังก็มีมุมที่ร้องไห้ บาดเจ็บ
อืม
เสียหาย ไม่ว่าจะทั้งครอบครัวคนรอบข้าง หรือแม้แต่ตัวเราเองเพราะฉะนั้นถ้าดูจริงๆถ้าเขาจะคิดจะเลียนแบบแต่เฉพาะตรงที่มุมเท่มุมตีกันเขาก็มีสิทธิ์ทำได้ในความคิดของเด็ก แต่ถ้าเขาคิดได้เขาก็ต้องรู้เหมือนกันว่าพอทำเสร็จแล้วคนคนนั้นได้อะไรมาบ้างที่พุทธเขากำลังจะสื่อ
ครับ
ทั้งทุกสิ่งอย่างว่าคุณเป็นได้นะไม่มีใครว่าอะไรคุณแต่สุดท้ายแล้ว
อืม จบแบบไหน
แบบนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่า ดูก่อนครับคุณยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนังสือพี่หลัง
ครับ
เหมือนทั่วๆไปเลยไม่ต้องเอาปรัชญาอะไรมากหนังสือทั่วไป
อืม
มันหนาไม่มีรูปอ่ะเหมือนบทประพันธ์จีนอ่ะ
อืม อ่า
เวี้ยงทิ้งเลยกิมยง ไม่อ่านหรอกไม่ดี
อ่า อ่า
อยู่ข้างในเหมือนกันนะครับโอ้โหภาพไม่มีเลยแต่ถ้าเอามาอ่าน
ถูกต้อง
นักโทษแทบทุกคนอันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับ
ครับ
ติด
ถูกต้องอืม
อ่านแล้วจะติด มันจะต่อมาเมื่อไหร่วะ
อ่า
<laughs> เพราะมันติดต่อให้ไม่ต้องมีรูปภาพก็ได้
ครับ
บางทีคิดกันดีๆก่อนครับก่อนจะว่าอะไรอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า คือหนังมันก็คือหนังนะครับจะมาพูดถึงว่าสี่คิงผมจะพูดให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มีหนังบู๊หนังล้างผลาญยิ่งหนังต่างประเทศนะครับโอ้โหยิงกันอีโดชูชะเลยหนังมันก็คือหนัง
ใช่ ใช่ครับ
คนดูเด็กเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เราจะไปดูถูกเด็กว่าเลียนแบบเด็กไม่ได้โง่นะส่วนใหญ่เด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่ไม่ได้ตามหนังนะฮะตามรุ่นพี่แถวบ้านตามวิถีจริงๆถูกไหมฮะงั้นผมคิดว่าหนังเนี่ย
ครับ
มันเป็นหนังแอคชั่น
ครับผม
แต่มันมีเรื่องราวสอนอยู่ในหนังที่พี่เคบอกว่าดูให้จบและคุณจะได้รู้ว่าสุดท้ายของจุดจบเด็กช่าง
ครับ มันคืออะไร
เป็นแบบไหน
มันคืออะไร
อ่าถูกไหมฮะ
ถามไว้ก่อนครับ
พี่เคเนี่ยเคยวิ่งไหมฮะตอนบทบู๊
วิ่งไหมก็มีนะตอนผมยิงกับพี่กิ๊กบูผมเคยพูดเป็นอาชวะทีวีแล้ว
อ้าว ครับ
ผมงัดปากกาสวนแกงัดต้องสองกระชากมาเลย
เออ
ก็ไปเหมือนกันครับทุกคนต้องมีครับมันเป็นจังหวะของชีวิตของแต่ละคน
อืม
คุณ เก่งได้ เก่งได้ทำอะไรก็ได้แต่ก็ต้องอยู่ในกลุ่มคุณด้วยผมจะบอกว่าไงเดียเก่งกับใครก็เก่งไปครับอย่าเก่งกับเพื่อนกันเอง
เออ
ทุกที่ครับไอ้ที่ผมผ่านมาแล้วกันผมบอกไปหลังอย่างนี้นะผมผ่านมาไม่ว่าจะอะไรแล้วแต่เขาสอนผมว่าให้ผมเกรงใจคนแต่เขาบอกว่าไม่ให้ผมกลัวใคร
ครับ อืม อืม
เพราะนั้นมันก็ถ้าเราเกรงใจคนเป็นไอ้คำว่ากลัวใครก็ไว้ที่หลังก่อน
อ่าอ่ะ
ประมาณนี้ครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากให้พี่เค กนกเนี่ย ให้บทเรียนแก่น้องๆหรือคนที่ดูหรือคนที่เดินเส้นทางแบบนี้
สักสองเพลงไหม
ในฐานะที่พี่แบบผ่านชีวิตมาวันนี้พี่ตกผลึกอะไรกับการเป็นเด็กช่างฝากได้เลยครับ
ครับ ผม อยากจะบอกว่า ใครจะทำอะไรก็ทำได้ครับมันเป็นความคิดของพวกคุณ ตัวผมเองเคยเป็นเด็ก ให้ใครบอกผมผมก็ไม่เชื่อ หรือใครจะพูดอะไรผมก็ไม่เชื่อหรือแม้แต่ตัวพี่หลังเอง คือมันต้องบางทีมันต้องผ่านด้วยตัวเองแต่มันอยู่ที่ว่าใครจะคิดได้ก่อนกัน
อืม
คุณจะอายุเท่าไหร่ผมไม่รู้หรือคนจะวิจารณ์ใครอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่บางทีผู้วิจารณ์ที่เป็นคนโตแล้ววิจารณ์เกินมากกว่าที่เด็กอายุเท่านั้นจะคิดได้ด้วยซ้ำ บางทีเด็กอาจจะมาคิดได้เพราะคำวิจารณ์ของคุณ เพราะฉะนั้นคิดดีๆครับก่อนอะไรเยาวชนคือเยาวชน
อ่า
เด็กคือเด็กครับเด็กยังไงก็ไม่ใช่อาชญากรมันก็ยังเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำเหมือนเรา ทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ยังไง พ่อแม่หรือคนรอบข้าง เรายังเด็กอยู่ดีณวันนั้นมาวันนี้ผ่านมาได้แล้ว อะไรก็แล้วแต่คุณจะรู้ว่าชีวิตมันมีอะไรที่มากกว่าอย่างที่ผมฝากบอกพุทธเมื่อกี้หนังเป็นทุกอย่างของพุทธก็จริงแต่มันไม่ใช่ที่สุดในชีวิตของผู้กำกับ
อืม
เขายังต้องสร้างหนังทำอะไรต่อไปเรื่อยๆอย่าให้มันจบลงด้วยการแบบนี้ของไทยนิยมไทย อาจจะทำให้ ในไทยอะไรที่มันมีดีกว่านี้เกิดขึ้นมาเยอะกว่านี้ครับ
โอ้โหวันนี้ขอขอบคุณพี่เคกนกนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ตัวจริงนี่สุภาพนะครับนี่คือคุณดูในหนังนี่คือยุคสมัยที่ทำสมัยเขาเป็นวัยรุ่น
ครับ
แต่ทุกคนพอเติบโตมาเนี่ยตกผลึกชีวิตเป็นผู้ใหญ่มีความสุขุมมีการสอนเด็กมีเหตุและผล
ครับผม
รู้สึกประทับใจมากวันนี้ผมหรั่งพระนครขอขอบคุณพี่เคกนกอาชีวะอีกครั้งนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็มาฝากติดตามช่องหรั่งพระนคร Official ครั้งต่อไปได้ครับ
ขอนิดนึงได้ไหมขอนิดนึงนะ ฝากพี่หลังอาชีวะทีวีด้วยนะครับก่อนที่แกจะไม่มีอะไรกินครับผม <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีเอ้ยพี่หลังอย่าลืมนะแล้วมาฝากติดตามช่องหรั่งพระนคร Official ครั้งต่อไปว่าจะเชิญใครระหว่างสำหรับวันนี้ผมลิ้นพันหมดเลยสำหรับวันนี้ผมกับพี่เคขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ